สวัสดีครับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับผม เป็นควายของผู้ใด คือจังสิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่ดอกครับผมนี่ ผู้ใดวุ่น
ผู้ใดบ่
เอาอัน แนะนำตัวปานซื้อนะครับ
ครับผมประดิษฐ์ครับผมบ้านหนองกุงไม้เนาะ
โอ้ห้อยดิดบ่ได้
บ้านหนองกุงไม้ครับผม <laughs> ผู้เขียวครับผู้เขียวเขานี่ละ
อืม
ครับ ผู้เขียว
เมื่อนี้ห้อยดิดสิมาเปิดราคาควายตัวนี้ซื้อว่าไดห้อยดิด
เพิ่นนี่ วันดีแล้วครับเพิ่นอยู่ดีกินดีไร <laughs> แม่วันดีหน่อย <laughs> แม่วันดีเนี่ยเพิ่นวันดีแล้วเพิ่นอยู่ดีไรกินง่ายไร
มีซื้อมีเสียงเรียงน้ำอยู่บ่ แม่วันดี อืม อืม
ครับ
ความสูงหลายปานใดบ่นี่ควายเฮา
เพิ่นสูง138
38ตัววัดลงยานเนาะ
ครับทางยาน38นี่บ่ขาดดอก
38
ครับว่าโพนั่นก็มีว่า39กว่าพุ่นละ
ตอนนี้สถานะเป็นไดครับ
ท้องครับท้อง
โอ้ท้อง
เจ้าพายุ
กับเจ้าพายุ
ครับ
แถวละเอกสารเฮา
ครับนะท้องเจ้าพายุ
นี่เด้อครับเด้อเอกสาร ท้องกับเจ้าพายุ
ครับท้องแก่แล้วละ
ท้องแก่หรือตัวนี่แม่
ท้องแก่แล้ว อีกว่าหลายเดือนเราก็ได้กินน่อง
โอ้ทับตัวดีตัวนี่แม่
ครับสายไปยก
วันที่28มือผสมเดือน10 63ครับผม มือคลอดวันที่5เดือน9 64นี่คือเอกสาร
เคยจะกินน่องแล้ว
ครับผมใกล้สิได้กินน่องขึ้นละวานละ
ออกไงละ
ทับกับเจ้าพายุครับผม ทับตัวดีพร้อมตัวเพื่อตัวนี้ เอาอัน
ไว้บ้านเขาดอก อัตลักษณ์เพิ่นดี
ครับผม ห้อยดีสิว่าเท่าไหร่ครับผม ลองว่าราคาสู่พี่น้องเขาฟังเบิ่งกันน่ะ
นี่เปิดว่าตรงครับเปิดว่าตรงเปิดตั้มแสนครับ85ครับ
โอ้ตามแสนอยู่เนาะ
ครับตั้มแสนครับ
ความสูง138เด้อครับเด้อ
38นี่ว่าขาดดอก
38กล้วยตัวนี้เป็นกล้วยสาวท้องแรกบอกผมเริ่มถาม
เป็นลูกสองในท้องนะครับ
ลูกสองในท้อง
ไอ้ ลูกแรกเพิ่นแยกไปแล้ว
ไต้อีบักเถือกน้อยนี่บ่แม่นเด้อเนาะ
บัก เล็กน้อยลูกตัวพุ่นครับ เล็กน้อยว่า
บ่แม่นเด้อครับนี่บ่แม่นเด้อนี่
เพิ่นนี่มาเสียเนาะ
มาอ่อนดัวซื่อๆนี่
อัตลักษณ์เพิ่นดีครับเนี่ยไปบ้านเขาละ
ครับผม
แต่ได้ทับตัวดีไปเยอะ
ครับ เอาเดี๋ยวผมสิบอกเบอร์พี่น้องเขาซะก่อนจังสิไปเบิ่งรายละเอียดนำกัน
ครับ
090ครับผม090 264 9464นี่คือเบอร์ห้อยดิดนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจแม่สาวตัวนี้ ให้โทรมาติดต่อเบอร์นี้แหละครับ
ไปดีอยู่ละ104พุ่นละออกลูกนึงอีกตัวนึง
เอาเบิ่งรายละเอียด
ตัว
ในตัวว่าเป็นอะไรโอ้คือเล็บใหญ่ที่กล้วยตัวนี้
แข้งขาดีด้วย ตาเพิ่นงามอยู่แล้ว
หน้าตางามอยู่
แจ่มแจ่มแจ่มครบเบิดอยู่
ครับ เอาเสื่องเขาแล้วพวกนั้นก็ได้
ครับคือหน่อยนึง
เอาหน้าขึ้นด้วยป่ะนี่ ทายเบิ่งใต้ข้างเบิ่งกันน่ะ
ทั้งหมด
เบิ่งเด้อ FC เอ้ยเบิ่ง นำกัน
เรียบไงครับคนเรียบเพิ่น
เล็บคือใหญ่เล็บใหญ่เด้อกล้วยตัวนี้
โอ้ค่อยส่งลูกครับเด้อเพิ่นแยกลูกเพิ่นไปเพิ่นเซานมดี
ลูกมันงามบ่
ครับลูกงามเพิ่นแยกลูกไปเลย
ทับเจ้าพายุเด้อครับเด้อทับเจ้าพายุ ทับเจ้าพายุ ผมสิให้เบิ่งด้านข้าง เบิ่งลำคิงนำกัน ลำคิงนำกันเบิ่งท้ายครับผมเบิ่งท้าย สวดทรงองค์เอวเบิ่งเอา ถ้าผู้ใดหาควายสำหรับคนทุนหน่อยเนาะห้อยดีเนาะ
หน่อยครับราคาเกษตรกรเยี่ยมถึงง่ายๆครับเอาไปกินหญ้าหยาบ
คนทุนหน่อย คนทุนหน่อยแต่ได้ลูกงามนะครับ เด้อ
หญ้ากำลังโต
ลูกเจ้าพายุ เพราะว่าเพิ่นทับตัวดีเลยควายตัวนี้
กินง่ายได้
สำหรับคนทุนหน่อยนี่ผมว่าก็ยังสิบ่ผิดหวังดอก
ครับ
เพิ่นทับตัวดีไว้บ่แม่นทับควายบ้านๆไว้
ส่วนกล้วยส่งลูกดีว่าควรดี
ครับ
ขาคนดีแล้วเนี่ย เล็บใหญ่แบบใหญ่นะบ่ได้แต่งเนี่ย
ห้อยดีดว่าไม่ขนาดสิว่าเท่าไหร่ก่อน
เอาราคาต่ำแสนครับ85ครับ
85ครับผม
ต่อได้นิดๆหน่อยๆ
สามารถต่อรองได้ที่เก่าเนาะ
ต่อได้แน่อยู่ดอกบ่กินข้าวคำเดียวดอก
สำหรับเบอร์ห้อยดีดกา
ครับ
เอาไม้ได้ครับสิบอกเบอร์ไม้
ครับ
0902649464ครับผม นี่คือเบอร์ห้อยดิดเบอร์ไม่เพิ่นจำเบอร์เจ้าของบ่ได้
เปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรศัพท์มันล้วนมา
ครับ
อัตลักษณ์ครบเบิดเพิ่นน่ะ
ครับอ่ะ
อนาคต104ถึงอยู่ดอก
สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะห้อยดิดเนาะ
ครับผมครับผมครับ
สิฝากหยังฮอดอันหมู่พวกอยู่บ่
ว่าตรงนี้แล้วครับราคาต้นทุนต่ำอ่ะ <laughs> ต้นทุนบ่หลายนี่แหละครับเอาไปพัฒนาเนี่ย
ค่าหมู่พวกเห็นโอ้ห้อยดิดตัวนี้ ฮะ อืม
ในท้องเพิ่นก็ ใส่ตัวดีไว้แล้วลูกมาก็เพิ่นส่งลูกไว้ตัวเนี้ยเนี่ยหนังดีเลี้ยงง่ายครับตัวเนี้ย
อ่า
กินหญ้าเนี่ยลงน้าเนี่ยแข่งกันหญ้าบ่ได้เติมน้ำมันนะ
คนกับควายอย่ามันสูงซ้ำกันพี่น้อง
โอ้คนก็สูง160คนก็สูงเกือบ104ออกลูกอีกตัวหนึงสองตัวก็ถึง104อยู่บ่
อืม อืม
คนกับคนตกน้ำเลี้ยงแน่อยู่เนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็หวัดดีครับ
ครับผมครับครับ